ชวนได้ยังวะ แม้ Liberation Army เติบโตขึ้นมาก บอก Mathius ด้วยว่าข้าประทับใจมากที่มันกลายเป็นแบบนี้ ลีออน เขาบอกว่าเขาชื่อ Leon Silverberg เหรอ ฉันมีจดหมายอยู่ที่นี่ เอาไปส่งให้เขาได้หรือเปล่า จดหมายจาก Mathius คนเมื่อคิดว่าคนอย่างเขาจะขอความช่วยเหลือจากข้าแล้ว ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อชนะสงครามนี้ แม้จะต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าก็ตาม Mathius นายไม่เชื่อใจฉัน แต่ก็ยังขอให้ฉันช่วยงั้นเหรอ ใช่ ฉันไม่เชื่อใจนาย และก็ยังสงสัยนายอยู่ด้วย แต่ฉันเชื่อในพลังของนาย ได้โปรด มอบพลังนั้นให้กับฉันด้วยเถอะ ขอร้อง นี่นายก้มหัวให้ฉันอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ งั้น ฉันเองก็ไม่คิดว่าจะได้สู้กับนายอีกครั้งเหมือนกัน